มึงก็เปิดอีเฟิร์ส
มึงนี่แหละ
มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์อะ
มึงก็เลือดกรุ๊ปบีเหมือนกันแหละ
แต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่งมับ
รีวิวพี่นาคสี่ฉบับคนที่ไม่เคยดูเลยแม้แต่ภาคเดียวครับ ผมเนี่ยไม่เคยดูภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ภาคสามเลยนะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับว่าภาคสี่ที่ผมไปดูมาเนี่ยผมจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง
ถ้ากูทำให้มึงกราบกูเพราะศรัทธาไม่ได้กูก็จะทำให้มึงกราบกูเพราะความกลัว
ผมก็จะเล่าในมุมของคนที่เพิ่งได้เข้าไปดูภาคใหม่ แล้วก็เล่าในส่วนของความรู้สึกหลังดูนะครับ วันนี้ผมจะมาพูด ห้า ประเด็นหลักๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับ ว่าผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเล่าไปในส่วนของ ห้า ประเด็นหลักๆที่ผม เตรียมมาวันนี้เนี่ย ผมก็อยากจะพูดในส่วนของความรู้สึกส่วนตัวของผมหลังดูก่อนนะครับ ความรู้สึกหลังดูของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ภาพสวยดีนะเป็นการลำดับภาพได้สวยแล้วก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีการใส่ภาพแสงสีเสียงเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นการถ่ายที่มันมีความ cinematic มากๆ แล้วผมก็รู้สึกว่า เป็นการถ่ายที่อืมดีครับผมผมผมยอมรับเลยว่าดีจังหวะ transition ต่างๆ ไปฉากต่างๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากเลยทีเดียว รู้สึกว่าภาพค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็สวยงามเนาะแล้วก็คนที่มาเป็นพี่นาคตอนเด็กอะครับ แล้วก็คนที่มารับบทเป็นพี่นาคตอนเด็กผมรู้สึกว่าเป็นการ cast นักแสดงมาดีนะครับ ใน การขยับตัวการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเออ พี่นาคตอนเด็กเนี่ยก็มีความหลอนอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าโอ้โหฟังมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเป็นหนังที่ดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือส่วนที่ดีงามที่สุดของหนังเรื่องนี้แล้ว เพราะว่านอกจากนั้นก็คือ มันไม่ประทับใจเอาซะเลยครับ ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับในการพูดถึง ห้า ประเด็นที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมอ่ะไม่ได้เป็นผู้กำกับหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ด้านการทำหนังอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมแค่เป็นคนที่ชอบดูหนังแค่นั้นเองครับผมคือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวของผมที่หลังไปหลังจากที่ไปดูมาเนี่ยรู้สึกว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นทำไมมันไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ เราก็น้อมรับนะครับความเห็นต่างเนาะผมจะพูดถึงเรื่องนี้ในมุมที่ผมรู้สึก ไม่ค่อยชอบ ประเด็นแรกที่ผมจะพูดถึงนี้ก็คือปมตัวละครแล้วก็พล็อตเรื่องนะครับ คือผมว่าบท ละคร ไม่ใช่สิ ผมว่าบทหนังอ่ะมันยังไม่แน่นพอครับ เหมือนเป็นการจับสถานการณ์นี้มาใส่ จับสถานการณ์นี้มาใส่แล้วก็แบบให้มันผูกกันยัดเข้ามาให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าปมตัวละครหลักอ่ะมันดู มันยังทำให้ไม่เชื่อครับว่ามัน มันเป็นบุคคลนั้นจริงๆอะครับ อย่างเช่นคนที่เป็นคุณโทที่กลับมาที่หมู่บ้านนี้นะครับ เพื่อที่จะมาบูรณะโบสถ์ให้ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ เพิ่งนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าตินนะครับ แล้วก็ตินเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกเสียดายมาก อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นว่าเป็นการแคสนักแสดงมาได้ดีมาก แต่ขาดการเล่าปมของตัวละคร หรือว่าขาดการเล่าในส่วนของตัวละครตัวนี้นะให้มันดีฟกว่านี้นะครับ แต่ว่าหนังไปโฟกัสกับการใส่อะไรก็ไม่รู้เข้ามา เช่น ทำไมถึงต้องมีฉากทำกับข้าว ฉากทะเลาะกันที่มันนอนเซนส์มากๆเลยที่แบบ ทำไมต้องทะเลาะกัน ทำไมต้องมีฉากชิมอาหาร แล้วก็แบบอืมอร่อยนะเนี่ยอะไรเงี้ย คือผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องใส่เข้ามาก็ได้ครับ แต่อาจจะเป็นเพราะอยากให้มันฮาละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเป็นการใส่เข้ามาแล้วมันมันดูกินเวลาโดยที่มันรู้สึก เสียเวลาแล้วก็เปล่าประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ปมที่ว่ามึงทิ้งกูเนี่ย ผมว่ามันยังไม่แน่นเท่าไหร่ครับแบบ ผมยังยังไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมต้องต้องเครียดแค้นเพื่อนขนาดนั้น แล้วก็ยังไม่เห็นว่าในหนังเนี่ยมันจะสื่อไปในทางที่ว่าไอ้คนโทเนี่ย เกลียดโกรธทำร้ายเพื่อนแล้วก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับคำว่ามึงทิ้งกูในเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะจางมาก อยากให้ใส่อะไรเข้ามาให้มัน ลึกกว่านี้แล้วก็ดีฟกว่านี้ในส่วนของคำว่ามึงทิ้งกูนะครับ คนฟังจะได้คนดูเนี่ยจะได้รู้สึกอินไปแล้วเออมึงทิ้งมันจริงๆนะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ มันดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะครับ แล้วอยู่ดีๆนะครับ ก็ผูกปมอย่างอื่นเข้ามาเละเทะกันไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันที่รู้สึกว่ายังไม่เข้าใจอย่างนึงก็คือทำไมถึง ให้บวชไม่ได้อะ อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆคือเขาอยากจะบวช เอาเอาเอาจริงในในหนังมันก็มีฉากพูดแหละที่พระพูดว่าเออถ้าจะบวชให้คนนับถือเนี่ยโยมใจเข้ากราบไหว้ที่โยมเป็นโยมหรือโยมใจเข้ากราบไหว้ที่โยมใส่ผ้าเหลือง อ่ะมันก็เป็นบทพูดที่เท่อยู่แต่ก็ยังไม่ make sense อยู่ดีว่าทำไมไอ้นี่บวชไม่ได้ล่ะก็ในเมื่อก็แค่หน้าบาตรเฉยๆไปฝั่งหนึ่งอ่ะ ถามว่ามันถึงขั้นแบบอัปลักษณ์อะไรขนาดนั้นไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นปกติทุกวันนี้เราก็เห็นคนประมาณนี้ได้ทั่วไปความผิดปกติของร่างกายนะครับแต่ผมว่าเขาบวชได้นะผมยังไม่เห็นจุดไหนเลยว่าที่เขาไม่ควรจะบวชนะครับ หรือถ้าจะไม่ให้เขาบวชจริงๆนะครับควรจะใส่ปมที่มันดีฟกว่านี้เข้ามาหน่อย คือในความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับว่าควรทำให้ตัวละครตินเนี่ย เป็นตัวละครที่น่ากลัวแล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่ควรที่จะเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนาหรือว่าเข้ามาเป็นพระได้ประมาณนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้ผมคิดเล่นๆนะผมนั่งแต่งบทให้นะครับว่าเออไอ้ตินเนี่ยกับไอ้โทเนี่ยเป็นเพื่อนกันอ่าแล้วอยู่ดีๆไอ้โทเนี่ยก็จากไปแล้วบอกว่าปิดเทอมเนี่ยจะมาหานะถ้ามีใครรังแกเนี่ยจะมาช่วยแต่กลายเป็นว่า โทเนี่ยไม่กลับมา ตินโดนรังแกเรื่อยๆเรื่อยๆจนสะสมกลายเป็นคนที่มีความวิกลจริตอ่านี่คือคิดแบบฟุ้งๆเลยนะแล้วก็อาจจะมีการแบบทำร้ายคนเข่นฆ่าผู้คน แล้วผู้คนก็รังเกียจนะครับขับไล่สายส่งอย่างเงี้ยแล้ว ตินก็เลยอยากจะมาเป็นพระเพื่อที่จะให้คนมากราบไหว้แล้วก็ศรัทธาในตนเองเพราะว่า ตนเนี่ยอยากให้มีคนแบบมานับถือแต่ว่าตนกลับทำสิ่งที่มันแบบเลวร้ายมากๆอย่างเงี้ยครับก็เลยให้บวชไม่ได้ เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยผมว่าปูเข้ามาก็ได้นะครับให้มันดูแบบมีอะไรหน่อยให้มันดูมีเหตุผลว่าทำไมถึงให้บวชไม่ได้นะครับผมก็เลย เนี่ยนั่งคิดบทให้เนาะว่ามันถ้าใส่ไปประมาณเนี้ยมันจะยังไงแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับอาจจะมีบางจุดที่ผมอาจจะพลาดไปก็ได้แต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าทุกถ้าทุกคนเนี่ย เข้าใจใน part นี้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงขั้นบวชไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าแถวหมู่บ้านผมนี่ก็คือเสพเหล้าเสพยาฆ่ากันตายยังบวชได้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่เห็นเขาทำผิดอะไรเลยเนาะ โอเคครับ ต่อไปเนี่ยผมอยากจะพูดถึงตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนั่นก็คือตัวละครเฟิร์สนะครับคือตัวละครบอลลูนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเล่นเป็นเขาเองได้ดีอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยไม่รู้สึกว่าเขาเล่นเป็นใครผมก็ยังเห็นเขาเป็นเอมตามใจตุ๊ดอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเฟิร์สเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นชายแท้นะครับแล้วก็มารับบทเป็นเจเฟิร์สในเรื่องนี้โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มีเพื่อนที่เป็น แอล จี บี ที หลายคนนะครับก็เลยพอจะรู้ใน ในเชิงของแบบพฤติกรรมต่างๆของเพื่อนการแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปดูหนังเรื่องนี้แล้วปุ๊บผมรู้สึกว่าคุณคุณเฟิร์สเนี่ยหรือว่าคนที่มาแสดงเป็นเฟิร์สเนี่ย เขายังทำให้ผมเชื่อไม่ได้ว่าเขาเป็นตุ๊ดเพราะว่ามันมีแค่คำว่าแม่ค่ะ ค่ะแม่คือประมาณนี้แค่ใส่คำว่าค่ะเข้ามาแล้วก็เรียกแม่เข้ามาแล้วก็มีขยับมือนิดหน่อยคือเรายังเชื่อไม่ได้ว่าคนนี้เป็นตุ๊ดนะครับคือก็เลยรู้สึกว่า น่าจะมีการแบบ ใส่ feeling แล้วก็ emotion ให้ตัวละครให้มากกว่านี้นะครับ รวมรวมถึงตัวละครเด็กที่เป็นมาแสดงเป็นพี่นาคตอนเด็กด้วยนะผมรู้สึกว่าอ่า cast มาดีแล้วแต่ว่าน่าจะใส่ emotion เข้าไปกว่านี้อ่าให้เด็ก ดูมีปมกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองผมจะพูดถึงในเรื่องของการ เล่าเรื่องครับเอาจริงๆเนี่ยผมชอบการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้นะผมชอบจังหวะ transition จังหวะตัดสลับฉากผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีและมันดู smooth มากๆอันนี้ก็คือจุดที่ชอบเลยแต่จุดที่ไม่ชอบในการเล่าเรื่องเนี่ยก็คือบางฉากเนี่ยใส่มาทำไมคือผมไม่เข้าใจเลย บางฉากไม่จำเป็นเลยที่ต้องใส่เข้ามาเหมือนตอนต้นที่ผมพูดไปว่าฉากทำกับข้าวเนี่ยไม่ต้องใส่เข้ามาก็ได้นะครับแล้วก็ฉากตบกันเนี่ยไม่ต้องใส่เข้ามานะครับแล้วก็การเล่าเรื่องอีกฉากหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยก็คือ ฉากที่พากันจะไปขุดศพเอ้ยไปขุดศพ <laughs> โทษทีครับคือฉากที่จะพากันไปขุดศพ นาคตินเนี่ยขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาเผา คือก็ไปกันอย่างนั้นเลย แล้วก็ขุดเลยอย่างเงี้ยเหรอเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่ามันควรที่จะทำให้มัน น่าเชื่อหน่อยว่าพวกเนี้ย กลัวผีนะแต่จำเป็นต้องไปขุดศพ แล้วก็การที่จะไปถึงแล้วไปขุดเองดุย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 แบบนั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามัน มันดูไม่ make sense เท่าไหร่นะครับแบบ กลัวผีกันไม่ใช่หรอแล้วแบบอยู่ดีๆจะไปขุดศพกันขึ้นมาอย่างนั้นทำแบบนั้นยกศพขึ้นมาอย่างเงี้ยมันได้หรอนะครับก็คือจะไปยกศพนาคตินขึ้นมาแล้วก็จะเอาไปเผาอย่างเงี้ยหรอผมก็เลยรู้สึกว่ามันฉากนี้มันมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ที่จะให้กระเทยคนนึงแล้วก็ผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่กลัวผีมากๆเนี่ยยอมลงไปขุดศพขึ้นมาเพราะว่า <laughs> มันมีมุกอยู่นะครับฉากนี้ว่าแบบอยากดู โคคุณทวยอะไรเสียเนี่ยแล้วยกแล้วก็ยอมขุดเลยนะฮะเจอศพเลยผมรู้สึกว่าโอ้ มันได้หรอนะครับคือการที่เราไปเล่นกับศพอะไรประมาณนี้เนี่ยควรจะทำให้มัน make sense กว่านี้นะครับอย่างน้อยก็ต้องมีการทำพิธีพอขุดศพขึ้นมาอาจจะมีพระไปด้วยช่วยสวดให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำให้มันแบบเป็นไปได้หน่อยนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วถ้าไปทำอะไรพวกนี้มันถือเป็นการลบหลู่ศพเลยนะคือสองคนน่ะอาจจะตายเลยนะครับที่ไปทำอะไรพวกนี้เนาะก็เลยรู้สึกว่าทำให้มัน make sense กว่านี้หน่อยก็น่าจะดีนะครับในการไปขุดศพเนาะ โอเคครับนั่นก็คือในส่วนของประเด็นที่สองประเด็นที่สามเนี่ยผีพี่นาค ผีพี่นาคอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นว่าผมชอบการแคสตัวละครนี้นะครับเป็นผีพี่นาคตอนเด็กเนี่ย ก็ด้วยความที่เป็นคนตัวผอมๆไม่แห้งใช่ปะพอกลายเป็นผีแล้วมีการขยับเขยื้อนร่างกายอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะครับอันนั้นก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมชมเนาะแต่ว่าพอมาเป็นตอนโตแล้วก็ตอนตายเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่นาคยัง นอกจากหน้าที่น่ากลัวที่แต่งมาแล้วเนี่ยผมว่า ยังน่ากลัวกว่านี้ได้อีกนะครับน่าจะใส่อะไรเข้าไปได้อีก แต่ก็อย่างว่าแหละครับผมพี่นาคก็คือมันจางมากๆจางแบบ อืมเอาเวลาไปเล่าไปเล่าอะไรไปเล่าพญานาคซึ่ง งงเดี๋ยวผมไปพูดประเด็นนี้ตอนท้ายดีกว่าว่าทำไมนะครับทำไมต้องมี โอเคประเด็นที่สี่นะครับก็คือการ tie-in ขายสินค้าโอ้ โอ้ผมน้ำตาจะไหลโอ้ผมเครียด <laughs> ก็คือจังหวะการขายสินค้าเนี่ย ไม่เคยมีหนังไทยเรื่องไหนกล้าทำแบบนี้แน่นอน และไม่เคยมีหนังไทยเรื่องไหนที่คิดจะทำแบบนี้แน่ๆ เป็นการ tie-in สินค้าที่ผมรู้สึกว่า ได้เหรอ แล้วแบบ ทำไมกล้าทำอ่ะ <laughs> ทำ ทำไมกล้าทำแบบนี้อ่ะ ทำไมดูถูกคนดูขนาดนี้ ผมรู้สึกว่ามันไม่สร้างสรรค์เลยนะครับ ไม่สร้างสรรค์ คนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผม ผมคิดว่า มัน มันไม่ได้นะครับ อย่างเช่นฉากแรกที่แบบมันมีคนนึงใช่ป่ะ ที่พายกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้ แล้วก็ขายทุกอย่างเงี้ย พอขายของเสร็จปุ๊บ อ่ะเดินไปเจอบูธ อ่ะเดินเข้าไปเลย อืม ผมสนใจครับ สนใจสมัครเป็นตัวแทนครับ ฮะ ยัง ยังไงนะ แล้วก็ตัดไป อย่างนี้เลยเหรอ นะแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ไปขุดศพกันมานะครับ แล้วก็โดนผีหลอกไอ้กระเทย ไอ้ตุ๊ดคนนั้นอะแล้วก็กับผู้หญิงคนนั้นที่ไปขุด ขุดศพด้วยกันมาเนี่ย ก็รอดกลับมาแบบ เอ้า รอดเฉย แล้วก็ มีบาดมีแผลเต็มตัว อ่า ไอ้ ไอ้ ไอ้คุณเฟิร์สที่โดนต่อต่อยเนี่ย ก็โทรเรียกประกันมา มาตอนมืดๆ แล้วก็เอาประกันมาให้เซ็น แล้วก็อย่างนั้นเลย เหมือนหยุดไปพักโฆษณา แล้วก็แบบนั้นเลย แล้วผมก็เลยแบบ เอาเลยเหรอ อย่างงี้เหรอ <laughs> โอ้ย ลิ้นพันกัน คือ มันไม่ได้อ่ะ มัน เออ มันเป็นการใส่เข้ามาที่ไม่สร้างสรรค์เลยอะครับ มันทำให้เรา รู้เลยว่า อืม อาจจะขายแล้วใช่ไหมอ่ะ โอเค อ่ะ จะผ่านจากนี้ไปได้ยัง skip ได้ยัง คือถ้านั่งดูในสตรีมมิ่งเนี่ย ผมกด skip ไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่า โอ้ มัน มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้จริง มันไม่ได้จริง อันนี้ต้องขออภัยที่ผมรู้สึกแบบนี้ ในฐานะคนดูเนาะ ประเด็นสุดท้ายครับ พญานาคมาทำไม <laughs> คือผมไม่เข้าใจว่าจะ จะให้มีให้ได้เลยใช่ไหมพญานาคเนี่ย จะต้องให้เข้ามาให้ได้เลยใช่ไหม แล้วก็จะต้องเอามาผูกปมให้คุณโทแล้วก็คุณตินเนี่ย เป็นพญานาคเมื่อชาติก่อน เมื่อชาติก่อนนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบ เออ นั่นแหละ เป็นการพูดถึงพญานาค ฟุ้งๆเลย ฟุ้งๆเลย ใส่เข้ามาแบบ ใส่เข้ามาแบบผิวเผินน่ะ ใส่เข้ามาแบบ ใส่เข้ามาทำไม <laughs> ไม่เข้าใจ แม้แต่ตอนท้ายที่มีพญานาคโผล่มาที่โบสถ์ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันต้องมีเหรอ ทำไมต้องมีอ่ะ ไม่เข้าใจนะครับ ผมรู้สึกว่าเวลา airtime ตรงนั้นที่จะเอาไปเล่าพญานาคเนี่ย เอามาปูพรมตัวละครให้แน่นกว่านี้ดีกว่าไหมนะครับ เอางบที่จะเอาไปทำพญานาคขึ้นมาทั้งนั้นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นเนี่ย มา มาทุ่มให้ตัวละคร ตัวตินเนี่ย นาคตินเนี่ยมากกว่านี้ดีกว่าไหม เอาไปเล่าใน part ของตอนเด็ก ตอนโต อ่ะ เล่าใน part ของครอบครัว ใน part ของเพื่อน ใน part ของการกลายมาเป็นคนที่จิตใจโหดเหี้ยมอะไรประมาณนี้เนี่ย ผมว่าเล่าไปได้เยอะเลยนะครับ เล่าไปได้เยอะเลย อธิบาย อธิบายตัวละคร ใส่ emotion ใส่ปมเข้าไปให้มากกว่านี้นะครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นหนังที่ไม่ต้องมีพญานาคเข้ามาเลยก็ได้ รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าก็จะให้มีแหละ ผู้กำกับจะให้มีก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าถ้าผู้กำกับผ่านมาได้ยิน ความคิดเห็นผมนะครับ ก็ ฝากผู้กำกับแล้วกันนะครับว่าอยากให้ใส่ปมตัวละครแล้วก็ให้โฟกัสไปที่ตัวละครให้มากกว่านี้ไม่ใช่แค่แบบใส่ตัวละครเข้ามาให้มันครบๆไปนะครับผมรู้สึกว่าการที่จะใส่ตัวละครเข้ามาเนี่ยควรที่จะใส่ความเป็นตัวละครให้เขาด้วยนะครับอาจจะต้องมีการเวิร์กช็อปอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่มากกว่านี้ให้กับทุกตัวละครหน่อยเพราะบางตัวละครก็คือแข็งมากแข็งแบบแข็งทื่อเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับและท้ายที่สุดเลยเนี่ยก็น่าจะมีภาคห้านะผมว่าเพราะมีการปูไว้นิดนึงเป็นการใส่มาตอนท้ายนะครับว่าเนนน็อตเนี่ยต้องได้เจอผีพี่นาคต่อไปในภาคห้า <laughs> ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีภาคห้านะครับและผมก็คงจะไม่กลับไปดูภาคหนึ่งภาคสองภาคสามหรอกเพราะ เพราะตอนที่ดูภาคสี่แล้วก็รู้สึกว่ามันมันมันไม่คุยกับผมละกันนะครับผมรู้สึกว่าผมคงเข้าไม่ถึงหนังเรื่องนี้เนาะก็ต้องขออภัยนะครับถ้าผมรู้สึกแตกต่างจากคุณผู้ฟังนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวแล้วก็สปอยเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องพี่นาคนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ไม่ชอบหนังเรื่องนี้หรือว่าหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่เราจะตัดสินเองว่าเรื่องนี้อาจจะถูกจริตกับเรานะครับก็ไปดูกันได้วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับเชียร์ให้ทุกคนไปดูนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แล้วก็เนื้อหาจากช่องของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วผมจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ